ฮัลโหล ฮัลโหล ทักทายกันในช่อง Lady Mango นะคะเพื่อนจ๋า วันนี้เอพาเพื่อนมาจิตอาสาเอาอาหารเปียกมาให้น้องแมวจร เติมไปให้แล้วก็อาหารเม็ด แล้วก็น้ำเสร็จเรียบร้อย อุ้ยวันนี้อากาศเย็นเย็นเพื่อนจ๋า สวัสดีนะคะ โอเคเพื่อนๆ เออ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  หิวกินใหญ่เลย โอเคน้องแมว เราเอาอาหารมาให้ใหม่เด้อ เพื่อนพรุ่งนี้เอก็ต้องไปทำงานด้วย ก่อนไปทำงานก็แวะเอามาเติมนี่ก่อน <sighs> โกดัง ปิดไฟกันโอเคนะน้องแมวนะ อุ้ยเย็น อย่างน้อยแกก็มีที่แบบหลบแดดหลบฝน เดี๋ยวแกก็วิ่งออกมาจากรูเนี่ยวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่ บรรยากาศ เย็นก็ยังมีหิมะโปรยปลายนิดหน่อย แถวชนบทมันก็จะเงียบๆเพื่อนๆสบายใจ เฮ้ย เอ๋ว่า วิวมันก็สวยดีนะเพื่อนๆนะ ไม่ไหวนะคะต้องวิ่งแล้วล่ะ วิ่งมาละ <laughs> โกดังอยู่ฝั่งนู้นบ้านพ่ออยู่ฝั่งนี้ <sighs> หิมะมันก็มีความสวยงามในสไตล์ของมันนะเพื่อนความหนาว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  สวย กองฟืน เหลือเท่านี้ จะวิ่งเข้าไป ผิงฟืนละ ความอุ่นเพื่อนจ้า หนาวเจี๊ยบ นี่กองฟืนหมดเกลี้ยง อู้ดีใจมาละ โอ้โห เพื่อน ผิงฟืน อู้ นี่เพื่อน อุ่นเลย ก่อนนี้เอ๋อยู่เมืองไทยนะ เอ๋ก็เอ๊ะ คนฝรั่งเขาอยู่กันยังไงเนาะ เวลาเขาหนาวๆเงี้ย อย่างบ้านเราอะก็ก่อกองไฟ ก่อกองไฟนั่งคุยกันนู่นนี่นั่นนะ อย่างที่อเมริกาหนาวหนาวเกินเพื่อน มาสัมผัสนี่แหละ มาก่อกองไฟข้างนอกไม่ได้ หนาวเกิน นี่ มันเป็นปล่องแบบนี้ ส่งไปห้องใครห้องมันเลยเพื่อนจ๋า ดีจัดเลย เดี๋ยวเอจะเรียกน้องๆลงมานะ ผัดไทย โควี <laughs> เดี๋ยวน้องๆลงมากัน ได้ยินเสียงเอนะ <laughs> อุ่นละ ตะกี้เย็นเฉียบเลยเพื่อนนะ อุ่นขึ้นมาละ น้องๆก็รู้แล้วเอ๋เอาอาหารให้น้องแมวจรอะ ขอบคุณที่เอ็นดูน้องแมวกันนะคะเพื่อนจ๋า นี่ เอ๋ก็มีวิวธรรมชาติให้เพื่อนๆชมนี่แหละ ว่าอยู่อเมริกาถ้ามีครอบครัวอยู่แถวชนบทก็จะประมาณนี้ ใช้ชีวิต ปลูกผักปลูกอะไรกินอะไรเงี้ย แล้วก็มีฟืนเก็บฟืนไว้ทำความอบอุ่น นี่ก็เป็นอาณาจักรของพ่ออยู่ข้างล่าง พ่อก็มีที่ซ่อมลงซ่อมรถใช่ไหม ดี เวลารถพงรถพังพ่อซ่อมได้ทุกอย่างเลยเพื่อน โอเคค่ะเพื่อน แล้วไว้เอถ่ายเพื่อนชมใหม่นะคะ ที่นี่อเมริกา บ๊ายบาย